อ่าสวัสดีครับวันนี้ผม WutJC บูรพาครับวันนี้พาเพื่อนมาเที่ยวสวนทนายดอนฮะอนาคตอาจจะเปิดเป็นท่องเที่ยวเนี่ยฮะเป็นสวนผสมเนี่ยฮะก็จะมีทั้งทุเรียนเงาะแล้วก็เอ่อ เอ่อมังคุดนะนี่ฮะก็จริงๆผลผลิตยังมีอยู่นะสามารถจะสั่งได้นะฮะแล้วก็เป็นพื้นที่ติดคลองเลยสวยมากเนี่ยห้าสิบไร่เนี่ยฮะก็ติดคลองห้วยแล้งอันนี้จะเป็นคลองที่ตกกุ้งได้ด้วยนี่ฮะแล้วก็ริมคลองทำเป็นป่าปาล์มเดี๋ยวรอสักประมาณ
มังคุดครับ
สองสาม ปีนะ
ร้อยสองสามตัดสองสามปีครับอ่าสองสามปี
ที่ อ่าอีกสองสามปีเดี๋ยวจะมีแบบ เพจของทนายเองก็คือแบบทำสวนแบบเอ่อชิวๆฮะแต่งชุดแบบโอ้โหโคตรเท่ครับเขาต้องไปติดตามใน
ครับ
TikTok ฮะเขาเขาจะมีเขาอยู่ที่ครับอ่าเดี๋ยวเผื่อยังไงเพื่อนๆสนใจนะฮะมังคุดยังจะเริ่มเก็บได้เดือนไหนอ่ะ
มังคุด น่าจะเริ่มเก็บได้น่าจะเริ่มสิ้นเดือนครับสิ้นเดือนน่าจะเริ่มมีออกเยอะแล้ว
สิ้นเดือนนะเผื่อ อ๋อเพื่อนๆสนใจก็ลองทิ้งเบอร์ไว้ก็ได้เผื่อเผื่อเขาอาจจะสั่งได้ของเบอร์ทนาย
ออกเยอะน่าจะเยอะ ครับผม อ่าศูนย์เก้าห้าครับ
ศูนย์เก้าห้า
สองสี่เก้า
สองสี่เก้า
สามสี่ห้าสี่ครับ
สามสี่ห้าสี่อันนี้เป็นสวนอของทนายนะก็เผื่อเพื่อนๆสนใจผลผลิตทำแบบไม่ไม่เน้นเคมีก็ลองดูนะลองสั่งดูได้ฮะก็จะมีมังคุดมีเงาะเนี่ยเงาะก็ยัง กำลังไล่จะออกอยู่เลยเหมือนกันแล้วทุเรียนยังพอมีอยู่ใช่ไหม
ทุเรียนยังพอมีอยู่ครับรุ่นสอง
อ่าทุเรียนยังสั่งได้นะรุ่นสองฮะแล้วก็ลองกองนี่ฮะมีทุกอย่างเลยนี่ฮะสวนผสมจริงๆส่วนนี้ครับก็มีทั้งทุเรียนเล็กแล้วก็ยางเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอายางออกใช่ไหม
เดี๋ยวเริ่มทยอยออกเรื่อยๆครับยาง
อ่าเดี๋ยวเริ่มทยอยเอาออกเรื่อยๆนี่ก็ดูแลคนเดียวเหมือนกันนะพื้นที่ห้าสิบไร่ฮะ
ดูแล คนเดียวครับ
ก็ต่อมรดกของพ่อแม่นะก็มาช่วยเขาทำต่อนี่ฮะดูมังคุดโอ้โหสวยมากเลยนะครับก็ต้นไม่สูงนะอันนี้เขาตัดยอดหมดแล้วใช่ไหม
ตัดยอดหมดแล้วครับ
นี่ฮะตัดยอดแล้วทรงอยู่ประมาณนี้คุยเก็บง่ายเลยนี่ครับโอ้โหดูต้นนี่ คือมันแลแบบดอกไอ้ลูกมันอยู่ข้างในอ่ะโหดูดูดกมากเลยฮะเนี่ย สวยมากเลยแล้วก็นี่ฮะจะมีโอ้อันนี้อะไรพวงมณีเหรอ
พวงมณีครับ
นี่ฮะพวงมณียังอยู่เลยรุ่นนี้ตัดได้ประมาณวันไหนอะ
ตัดได้มามันกลางเดือนหน้าครับ
กลางเดือนหน้าลองโทร่มาสอบถามมาสั่งจองแบบที่ต้นได้นะเพราะเดี๋ยวนี้เราทำแบบออนไลน์นะส่งเคอรี่ส่งอะไรได้กันหมดแล้วดูลูกสวยมากเลยโอ้ทรงกลมป๊อกเลยฮะพวงมณีเนี่ยฮะเป็น
ใช
ทุเรียนที่เป็นพันธุ์แบบดั้งเดิมแล้วก็อยู่มานานเนาะประมาณต้นกี่ปีแล้ว
โอ้ยต้นนี้ประมาณ เกือบสามสิบปีแล้วครับ
เนี่ยเกือบสามสิบปีนะฮะถ้าได้กินทุเรียนแบบนี้เนื้อมันจะจัดเพราะว่าเป็นเป็นทุเรียนที่อายุมากนะฮะเขาจะเหมือนเขาว่าไงคือรสชาติมันจะโดดเด่นเนาะ
โดดเด่นครับเนื้อมากแล้วก็เปลือกบาง
อ่า เนื้อมาก เปลือกบางด้วยฮะนี่ฮะแล้วดูทรงสวยด้วยนี่ฮะโหติดแบบ อย่างนี้เลยนี่ฮะอ่าไม่ต้องโยงไม่ต้องอะไรนะอยู่แบบธรรมชาติเลยฮะ สวยมากเลยฮะพวงมณีแล้วก็ชุดชุดรุ่นหลังอะ
ชุดนู้นหลังครับ
อ๋อแล้วก็จะมีอะไรบ้างอะหมอนยังมีอยู่ไหม
เหลือมีหมอนเหลือหมอนอยู่ครับ
อ๋อยังมีหมอนอยู่นี่ฮะ
หมอนรุ่นสองยังอยู่แต่อยู่ไม่เยอะแล้ว
อ๋ออยู่ไม่เยอะแล้วก็พอจะสั่งได้จะสั่งจองได้นะอ่าผมก็พยายามเลือกสรรให้ทางเพื่อนๆทาง
ครับ
เอฟ ซี นะถ้าอยากจะลองชิมแบบอย่างนี้ก็ลองโทรสอบถามทางทนายดูได้ฮะตรงนี้ก็มีทั้งมังคุดมีทั้งทุเรียนเงาะที่ยังมีอยู่ในปีนี้นะวันนี้ก็เป็น
ยังมีอยู่ครับปีนี้
วันนี้วันที่เท่าไหร่เนี่ย
วันนี้ สิบ
สิบแปดสิบเก้านะอ่าสิบเก้าพฤษภาเนี่ยฮะสองห้าหกสี่ก็เดี๋ยวประมาณกลางกลางเดือนเอ้ยปลายเดือนนะ
เก้า ปลายเดือนครับปลายเดือนมังคุดน่าจะออก
อ๋อปลายเดือนมังคุดออกก่อนแล้วก็จะ
ครับผมแล้วก็กลางกลางเดือนมิถุนาก็
กลางกลางกลางเดือนมิถุนาก็เป็นทุเรียน
ทุเรียนรุ่นนี้น่าน่าจะตัดได้
อ๋อรุ่นรุ่นนี้น่าจะตัดได้นี่ฮะ
ครับ
ก็ยังสั่งได้นะยังพอสั่งได้ยังมีอยู่นะครับนี่ฮะก็ เยอะอยู่เหมือนกันนี่ฮะแล้วเป็นทุเรียนที่ต้นมีอายุมากสามสิบปีเนี่ยทำให้คุณภาพเนื้อเนี่ยมันจะดีมันจะโดดเด่นคือนิ่งอ่ะเนื้อเขาจะนิ่งแล้วก็ทางรสชาติมันจะถือว่า กลมกล่อมใช่ไหมตรงนี้
กลมกล่อมโอเคเลยครับ
อ่านี่ฮะมันเป็นเอ่อแบบแบบว่าถ้าทุเรียนแก่ๆอย่างเงี้ยมันจะทำให้รสชาติมันอร่อยขึ้นนี่ฮะโอ้นี่ต้นคู่อันนี้หมอนใช่ไหม
หมอนครับ
อ๋อหมอนก็มีแต่เงาะนี่น่าจะเหมือนกันใช่ไหมเงาะกลางๆเหมือนกัน
เราน่าน่าน่าจะกลางกลางเดือนมั้งครับกลางกลางเดือนหน้า
อ๋อกลางเดือนเหมือนกัน นี่ฮะโอ้โหใช้ได้เลย นี่ก็พามาเที่ยวดูสวนแบบนี้แบบผสมผสานให้เพื่อนๆดูบ้างฮะนี่ฮะ มีหลากหลายนี่ครับเงาะมีทุเรียนมีนี่ฮะ แล้วก็ติดคลองด้วยสวยมากฮะอืม แล้วนี่คือทั้งสวนนี่ก็คือทำคนเดียว
ทำคนเดียวครับ
เออส่วนใหญ่ทำคนเดียวแล้วก็จะจ้างเขาบ้างเป็นบางช่วงใช่ไหม
ใช่ครับจ้างเขาบ้าง
นี่ฮะโห แล้วข้างในนี้ปลูกอะไร ต้นอะไรเนี่ย
อันนี้
ไม้
อ่าพยุงครับ
โอ้มีพยุงด้วยนี่ฮะก็เผื่ออนาคตไว้ด้วยนี่ฮะทำให้หลากหลายเลย
<laughs>
<laughs> ในป่ายางนี่คือมีครบเลยนะมีมังคุดในป่ายางแล้วก็เอ่อมีพยุงมีอะไรอีกเนี่ยโหใช้ได้แต่อนาคตจะเอายางออกแล้วก็เดี๋ยวจะตัดเป็นทุเรียนไอ้ใส่เป็นทุเรียนนะ
ใส่เป็นทุเรียนครับ
อ๋อ แต่ว่ามังคุดก็ยังเอาไว้ก่อนใช่ไหม
มังคุดเอาไว้ครับเอาไปอยู่ด้วยกันได้
เออพอมังคุดโหราคาแพงด้วยเออ มังคุดเงินดีด้วยฮะ ก็คือด้านหลังนี่ติดคลองตรงนี้เลยเหรอ
ด้านหลังติดคลองยาวเลยครับคลองล้อมรอบเลย
โห สวยมากเลยนะฮะแปลงนี้ถือว่าโอ้โหใช้ได้เลย นี่ก็เป็นอีกหนึ่งแปลงสำหรับ เอฟ ซี สำหรับเพื่อนๆที่อยากทำแบบแนวนี้ฮะก็มีสวนที่สำเร็จแล้วเนี่ยอย่างของธนาเนี่ยคือก็ค่อยๆเปลี่ยนไปนะแต่สมัยก่อนนี่เป็นยางเนาะ
สมัยก่อนเป็นยางครับแล้วก็ค่อยๆเปลี่ยน
แล้วก็ แล้วก็มาเป็น เปลี่ยนเป็นเงาะเหรอหรือว่า
เปลี่ยนเป็นเงาะ แล้วพอเงาะราคาถูก
อ๋อ อ่า
ก็มาเป็นยางอีกรอบหนึ่ง
อืมเพราะยางมันเริ่มแพงตอนนั้น
อืม ยางมันเริ่มแพงครับก็ทำเป็นเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นยาง
อืม อืมแล้วก็ค่อยๆปรับมาเป็นทุเรียน
ปรับมาเป็นทุเรียนต่อ
<laughs> เนี่ยมันเป็นวัฏจักรของชาวสวนนะฮะคืออะไรถูกอะไรนั่นก็เราก็เปลี่ยนไปอะไรแพงเราก็เปลี่ยนไปอย่างเงี้ยเราก็ปลูกแซมไม่ได้ก่อนในช่วงแรกเห็นไหมทุเรียนก็เติบโตเนี่ยฮะก็คือเงาะอยู่ตรงนี้แต่ทุเรียนเราปลูกได้ในในในระยะของเราแล้วเดี๋ยวหลังจากนี้เราค่อยๆลานออกใช่ไหมกิ่งพวกนี้
ก็เดี๋ยวค่อยๆลานออกครับ
อ่าเนี่ยฮะเราก็ค่อยๆลานออกเอาเนี่ยฮะก็คือการเป็นการเปลี่ยนสวนในรูปแบบที่ว่ายังเก็บผลผลิตได้ไม่ใช่ว่าไปรื้อทีเดียวเลยอันนี้สำหรับสวนเก่าๆอย่างเงี้ยเราก็สามารถเปลี่ยนอย่างนี้ได้เนี่ยฮะทุเรียนแล้วก็แซมหว่างกลางได้เนี่ยฮะอันนี้เป็นพวงมณีเนาะ เนี่ยแตกยอดดีแล้วอันนี้ประมาณเท่าไหร่
พวงมณีครับ
ปลูกได้
อันนี้ประมาณสองปีได้
สองปีแต่ว่ามันจะช้าหน่อยเพราะว่าช่วงแรกร่มมันบังร่มเนาะ
ล่มใช่ช่วงแรกบางล่มครับ
อ่าช่วงแรกบังร่มแต่เดี๋ยวหลังจากนี้ไปมันก็จะพุ่งแล้วมันก็เพราะว่าเขาได้แสงได้สังเคราะห์แสงนี่ฮะสวยมากเลยนี่ฮะ โอ้ดูแต่ดูมังคุดเนี่ยทรงสวยมากเลยแต่งอย่างนี้แล้วโหทรงแบบกลมป๊อปเลย คือเก็บง่ายมากอะฮะนี่ดูว่า อ๋อพอตัดยอดแล้วมันก็ไม่ค่อยพุ่งเท่าไหร่นะ
ตัดยอดแล้วมันไม่พุ่งมันจะออกข้าง
เออมันจะแผ่ออกข้างหมดเลยโหแล้วทรงสวยเลยเนี่ย ทรงแบบดอกเห็ดเลยอ่ะเนี่ยเออมังคุดใช้ได้เลยส่วนนี้โอ้ การเก็บแล้วดูคลองนะคลองจะยาวมาติดตรงนู้นเลยแปลงนี้สวยมากเลย นี่ฮะ อ๋อนี่ที่เตรียมใส่ทุเรียน
อันนี้เตรียมใส่ทุเรียนครับ
อ๋อนี่ก็เอาแนวป่าออกแล้วก็ใส่ทุเรียนต่อนี่ฮะ นี่เป็นแนวทางให้ทาง เอฟ ซี ก็ได้มาดูแนวทางแบบนี้เราสามารถจะทำได้หมดเห็นไหมยางมังคุดอยู่กันได้ทุเรียนก็คือมันไม่ได้มีปัญหาอะไรตามที่เพื่อนๆเอ่อกลัวกันตรงนั้นส่วนหนึ่งเมื่อก่อนเป็นเงาะด้วยซ้ำใช่ปะ
เป็นเงาะครับเนี่ย
เออเรียนแต่ตอเงาะเออ
ตอ ตอเงาะยังอยู่เลยครับ
เนี่ยฮะเมื่อก่อนเป็นตอเงาะเนี่ยเพิ่งรื้อออกเห็นไหมเออคือมีทั้งมังคุดมีทั้งยางมีทั้งเงาะอยู่กันเนี่ยตอนตอนเมื่อก่อนนะฮะเนี่ยก็คือเราเป็นแนวทางวัฏจักรการทำสวนแบบนี้เพราะว่าเราจะไม่ได้รื้อออกทีเดียวมันจะไม่เสียผลประโยชน์แบบโล่งๆก็คือ ยังได้ผลผลิตเก็บไปเรื่อยๆนี่ฮะโอ้ เนี่ยยางก็ยังตัดอยู่เนี่ยฮะยางก็ได้คือรายได้นี่มีตลอดทุกวันเลยเนี่ย <laughs> เออสุดโอ้โหสุดยอดเลยเนี่ยก็พาเพื่อนมาดูแนวทางในการสร้างสวนแบบนี้เนี่ยโอ้แต่ว่าเราต้องจัดวางในช่วงแรกใช่ไหม
<laughs> มีเข้าทุกวันครับ จัดวางในช่วงแรก
ให้มัน อ่าให้ระยะมันได้อย่างเงี้ยพอหลังจากนี้เราเอาทุเรียนใส่ตรงนี้อ่ะ หรือว่ายังวางแนวอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเอายางออกก่อนครับแล้วก็เดี๋ยวดูแนวก่อนว่าจะเอาทุเรียนใส่ยังไง
อืม อ๋อเดี๋ยวเอายางออกชุดนี้ก่อนอ๋อเพราะเมื่อก่อนมันเป็นเงาะใช่ไหมตรงนี้
ใช่ ครับเพราะเดี๋ยว เป็นเงาะครับเงาะอยู่ตรงกลาง
อ๋อนี่ฮะ
เพราะเดี๋ยวอนาคตอาจจะต้องมีเครื่องจักรเข้ามา
อ๋อเราต้องเผื่อใช่เพราะเราทำงานคนเดียวแล้วก็อาจจะใช้เครื่องจักรเข้ามาช่วยผ่อนแรงเนาะในอนาคตก็คือเนี่ยเป็นแนวคิดของคนรุ่นใหม่เป็นสไตล์แบบว่าเออเราต้องพึ่งพานวัตกรรมหรือว่าเออเครื่องมือทุ่นแรงเอามาช่วยฮะตรงนี้
ช่วยช่วยทำงานใช่ครับ ใช่ครับใช่ ใช่ครับต้องมี อนาคตอาจจะมีเครื่องจักรมาอยู่
เพื่อที่จะทำสวนเนาะเอ่อคนน้อยแต่ทำสวนได้เยอะใช่ไหมเออแล้วให้ได้ผลผลิตที่ที่ดี
ใช่ครับใช่ ให้ได้ผลผลิตที่ดี
นี่ฮะก็เป็นอ่าแนวทางสำหรับเอ่อกลุ่มทำสวนมือใหม่เยอะเนาะเดี๋ยวนี้ก็คือวัยรุ่นทำสวนเยอะมาก
วัยรุ่นทำสวนเยอะครับวัยรุ่นทำกินครับช่วงนี้
อ่า ใช่วัยรุ่นทำกินใช่เยอะมากเลยตอนนี้แล้วก็เผื่อเอ่อมาดูช่องของเอ่อผมแล้วมาเจออย่างสวนของทนายเนี่ยเผื่อเอามาเป็นแบบแนวทางได้นะก็
ได้ครับ
สำหรับคนที่อยากจะคิดปรับเปลี่ยนแต่แบบอาจจะมีปัญหาเรื่องเอ่อคือคนเก่าๆเนาะยังไม่อยากให้รื้อออกทีเดียวอะไรเงี้ยส่วนใหญ่จะเป็นอย่างไงให้เอาไว้ก่อนพ่อแม่เขาก็เป็นห่วงแหละ
ใช่ ครับ พ่อแม่เป็นห่วง
เราก็ค่อยๆปรับอย่างนี้ได้ฮะอย่าอย่าไปแบบเอ่อทำทีเดียวก็ได้แล้วแต่อันนี้นะแล้วแต่ส่วนใครส่วนมันก็คือแล้วแต่แนวทางฮะตรงนี้แต่ว่าอย่างเงี้ยมันทำได้หมดเห็นไหมก็มีลูกปกติ
มังคุดก็ยังมีลูกครับแต่ผลผลิตอาจจะน้อยลง
นี่ฮะโอ้โห อ๋อคือคือมีลูกแต่น้อยลงหน่อย
น้อยลงกว่า อ่าใช่ครับน้อยลงกว่าที่มันเป็นสวนมังคุดเดี่ยวๆเลยที่มันได้แสงเต็มที่
อ่า อืม อ๋อแต่ว่ามันก็ทำให้เอ่อยังมีขายก็คือมีรายได้แต่ต้นทุนมันก็ไม่ได้เยอะขึ้นใช่ไหม
ใช่ ต้นทุนก็ไม่ได้เยอะขึ้นครับ
อ่าก็ถือว่าคือมันพึ่งพากันฮะอยู่กันได้นะฮะโอ้ดูแล้วลูกใหญ่ๆอย่างนั้นเลยนะโอ้สวยมากเลยเนี่ยดูเบอร์แล้วผิวมันด้วยฮะอ่าดูว่า สวยมากเลยครับอืม ยังดกเลย <laughs> โอ้โหเนี่ยดูว่าลูกอย่างนี้เลยฮะเห็นไหมโอ้โห แต่ผมชอบแบบทรงมันโหไม่น่าเชื่อนะมันอยู่ในร่มมันยังแก้ได้อย่างนี้เนาะ แทนที่ว่าเออมันเป็นพืชอื่นนี่มันไม่ได้แสงมากก็จะเขาจะทิ้งใบใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วก็สูงแต่มังคุดไม่ใช่นี่ฮะมังคุดก็จะเป็นใบปกตินี่ฮะแล้วก็มีลูกมีอะไรปกตินะโอ้โห
แต่ผลผลิตก็น้อยลงนิดนึง
อ่าผลิตน้อยน้อยลงหน่อยเพราะแสงเขาเขาน้อยนี่ฮะ โอ้แจ๋วเลยนี่ฮะ เป็นแนวทางได้ครับ ยางนี่กี่ปีแล้วเนี่ย
ยางนี่สิบกว่าปีแล้วเหรอ
โอ้ยางสิบกว่าปีแล้วนี่ฮะเนี่ยยังขายพอเราโค่นปุ๊บยังขายต้นยางยังได้เงินอีก
ขายต้นยางได้เงินอีกครับ
<laughs> คือยางที่ได้ก็ได้นะกรีดก็ได้ขายต้นก็ได้นี่ฮะโอ้โหให้เพื่อน เพื่อจะได้มีกำลังใจนะในการทำสวนนี่ฮะก็เขาคนเดียวก็ยังสามารถจะบริหารจัดการได้ในพื้นที่ห้าสิบไร่นี่ฮะแล้วไม่ได้มีอย่างเดียว <laughs> มีหลากหลาย คืออย่างเงี้ยปวดหัวหน่อยเพราะมันทำหลากหลายนะ
ทำหลากหลายครับ
เออใช่คนตาส่วนใหญ่จะประมาณนี้ฮะไม่ได้ทำเชิงเดียวเราจะทำแบบเอ่อพึ่งพากันหลายๆอย่างนี่ฮะ โอ้ใช้ได้เลย แต่ร่มรื่นดีนะอย่างนี้หูแจ๋วเลยนี่ฮะ เห็นไหมก็มีการแตกใบอ่อนมีอะไรปกติฮะแล้วก็มีลูกมีอะไรปกติฮะก็อันนู้นชุดนู้นทุเรียนเล็กใช่ไหม
ทุเรียนเล็กครับเพิ่งลง
อ๋อเพิ่งลงได้กี่เดือนสองเดือน
อ่าจะมีสองเดือนอยู่แถวอยู่แถวหนึ่งครับแต่ชุดนี้ชุดนี้ก็ปีกว่าๆใช่ครับเพราะว่าค่อยๆลงไปเรื่อยๆทำขยับขยาย
อ๋อมีสองเดือนแถวแล้วก็ปีฟ้า อ๋อ ค่อยๆขยับขยาย เออเราเพราะเรามีสวนเดิมอยู่แล้วไงเราไม่ต้องไปรีบร้อนทำแบบอย่างเขาที่ทำเป็นผืนเดียว
ใช่ครับไม่ต้องรีบร้อน
อันนี้เดี๋ยวอันนู้นก็ได้พี่เลี้ยงน้องน้องเลี้ยงพี่ก็เท่าครับต้นทุนเราไม่ต้องไปเอ่อ
ไม่ต้องฟักต้นทุนเองเยอะครับ
เออไม่ต้องฟักเยอะนี่ฮะ
ใช่
ค่อยๆทำเอาในสวนเนี่ยบริหารจัดการของมันเองนี่ฮะ โอ้ใช้ได้เลยแต่โหจะชอบมังคุดผิวมันหมดเลยครับจึงตกเนี่ย ตกมากเลย <laughs> โอ้โหสั่งได้นะมังคุดก็เจ็ดร้อยต้นใช่ไหม
เจ็ดร้อยกว่าต้นครับ
นี่ฮะโห ก็ยังไงก็เพื่อนสนใจก็ลองดูนะอาจจะสั่งแบบเอ่อทางโทรมาสอบถามดูก่อนว่าทางทนายจะรับเอ่อออเดอร์ประมาณไหนเนาะเออแล้วเดี๋ยวส่วนหนึ่งเขาก็ต้องขายอ่าลงอยู่แล้วเพราะมันเยอะเอออาจจะแบ่งให้ทาง
อ่า
เอฟ ซี ได้ฮะโหนี่ต้นอะไรเนี่ยใหญ่มากเลย
อันนี้อินทนิลครับ
โอ้อินทนินเอาไม้ไปใช้ใช่ไหมอันนี้
อินทนิล ใช่ไม้
อืม
เดิมครับเอ่อพ่อปลูกไว้
อ๋อนี่ฮะโอ้ต้นอย่างใหญ่เลย
รุ่นพ่อ
โอ้เนี่ยให้ลมเงาดูทุเรียนนี่ฮะทุเรียนก็แตกยอดดีแล้วนี่ฮะอันนี้เป็นไซส์ร้อยฝาใช่ไหม
น่าจะร้อยร้อยฝ่าครับ
อ๋อ
เยอะหน่อยครับ
นี่อันนี้ที่ว่าเพิ่งปลูกได้สองเดือนเลยไง เอ้ยไม่ใช่
ก็อันนี้น่าจะสักปีปีหน่อยๆเพราะว่าช่วงแรกมันจะยังไม่แตกยอดบางลูก
อ๋อปีปีหน่อยๆฮะเพราะมันบังร่มเนาะ อ๋อบังร่มเยอะพอเปิดแล้วนี่เริ่มแตกแล้วนี่ฮะอ่าอันนี้ปีเศษๆนี่ฮะอ๋อ โหแต่เริ่มแต่ก็เริ่มแต่งกิ่งแต่งอะไรได้แล้วอย่างนี้
ใช่ครับ
อืมเพราะไม่งั้นไม่แต่งแล้วผมมันจะ คือมันไม่ได้ทรงที่แรกนะแต่ว่ามันก็เติบโตได้ไงคือมันไม่ตายแต่พอเราเปิดอะไรเงี้ยมันมีการก็แสงดีดูแตกยอดดีมากเลยเนี่ยเกือบทุกต้นเลย
มันไม่ได้ทรงครับ เดี๋ยว
อืม
พอดีเพิ่งเข้ามาตัดยงตัดหญ้าอะไร
อ๋อ หลายอย่างนะค
<laughs> หลายอ่ย่างครับ
อยๆทำ นี่ฮะ อ่ายังไงก็ฝากไว้หนึ่งคลิปนะเพื่อนๆสนใจยังไงก็ลองโทรสอบถามดูนะตามเบอร์ที่ทนายให้ไว้เดี๋ยวผมอ่าให้ไว้ในคลิป ก็เผื่ออยากกินทุเรียนจากสวนเลยนี่ฮะก็จากชาวสวนโดยตรง แล้วก็ทางอ่านี่ก็คือเป็นทนายให้คำปรึกษาได้เรื่องคดีเรื่องอะไรเผื่ออ่าในอนาคตก็โทรสอบถามได้นี่ครับ
ได้ครับได้โทรมาปรึกษาได้ตลอดครับ
ก็ยังไงก็ฝากไว้อีกหนึ่งคลิปนะครับครับ สวัสดีครับ